สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ผมโสดดอนหันเดอะซีรีส์ มื้อนี้พาไปหมาดแล้วพี่น้อง ไปหมาดแล้ว แต่มื้อนี้บ่รู้เป็นหยังเขาเจ้าเปิดเพลงแฮงแบบผิดปกติเลยนะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งราคา เบิ่งของ ของเกาหลี มื้อนี้เฮาพาน้องทุเรียนครับผม พาทุเรียนมาแล่นเล่นพี่น้อง คุณพี่น้องเกาหลี เกาหลีเขาเจ้ามาตก โอ้ ปลาบ่อนพอดีเลยปะ เกาหลีเขาเจ้ามาตกซิงหลิวพี่น้อง เฮาก็สิมาตกเล่นอยู่คลองนี่แหละพี่น้อง ลองเบิ่งซ้ำค่ำ อันนี้ 5 โมงครึ่งนี่พี่น้อง เป็นจั่งใดครับผม 5 โมงครึ่งกะค่ำแล้ว ไปพี่น้องไป ไปพี่น้อง โอ้ อากาศเย็นครับผม เย็นแล้วดินี่ จักมันสิกินบ่ดอกครับผม เพราะว่ามันเย็น ออกมาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง อยู่ห้องก็เมื่อย กลับมา ออกมาหาเล่นทางนอก ไคกว่า คือเงียบแท้น้อ ถ้าอากาศเย็นมันบ่ค่อยกัดพี่น้อง แต่ว่าในเฟซเขาเจ้าก็กินอยู่ดิ แต่เขาเจ้าไปตกยามกลางเว็น แดดๆ มื้อนี้ก็วันหยุดครับผม วันหยุดแต่ไปทำงานทำโอครับผม ก็เลยไม่ได้ไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ปลาทางพุ่นคือบ่อนดีแท้ อย่าไปใกล้เพิ่นบ่ได้พี่น้อง เจ้าตกสิ่งอยู่ เดี๋ยวเขาสิว่า มิดซีรีส์พี่น้องเอ้ย เลื่อนมานี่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  ทุเรียนมันกัดเกาหลี ทุเรียนมึงอย่าไปหาทำนะ อย่าหาทำนะลูก กูหนีก่อนมึงนะ <laughs> พี่น้องมันดีใจมันเลยมาเล่น ไปหาเห็ดเพิ่นไหม ก็สรุปว่าพี่น้อง บ่ได้ครับผม <laughs> บ่หมาน บ่หมาน กลับมาตายรังครับผม มากินทอดไข่อยู่ห้อง <laughs> บ่หมานคักครับผม ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ คือว่าพาน้องทุเรียนไปแล่นเล่น บ่ได้ไปไสมาไสพี่น้อง วันหยุดก็บ่ได้หยุด ทำโอต่อ ก็เลยอยากมาทักทายพี่น้องซื่อครับผม ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอ้า
ทำอะไรพี่